จักรยานยนต์พุ่งชนท้ายรถบรรทุกเจ็บสาหัสค่ะ เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พันตำรวจตรีสมบุญศรียางนอก สารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรปราณบุรี ได้รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถบรรทุก หก ล้อ บนถนนเพชรเกษมขาล่องใต้ หน้าบริษัทอึ้งง่วนไต่จำหน่ายรถยนต์ ก่อนถึงสี่แยกไฟแดงหน้าศูนย์ราชการอำเภอปราณบุรี จึงรุดไปตรวจสอบพร้อมอาสาสมัครหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างแผ่ไพศาลธรรมสถานปราณบุรี รุดไปตรวจสอบ ที่เกิดเหตุพบรถยนต์บรรทุก หก ล้อ ยี่ห้อฮีโน่ แปดหนึ่งหกห้าสี่เก้า ประจวบคีรีขันธ์ ของบริษัทโกลบอลเฮาส์บรรทุกสินค้ามาเต็มคันรถจอดอยู่บนผิวจราจร ที่บริเวณท้ายรถพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฟีโน่สีขาวดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน ชนติดอยู่ท้ายรถบรรทุก คนเจ็บเป็นชายอายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบหก ปี เป็นเซลล์ของศูนย์จำหน่ายสินค้าแมคโครได้รับบาดเจ็บสาหัส เจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันปฐมพยาบาลเบื้องต้น ก่อนส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลปราณบุรี จากการสอบถามคนขับรถบรรทุกหกล้อเล่าว่า ตนเองมากับเพื่อนร่วมงานหนึ่งคน กำลังจะนำสินค้าไปส่งให้ลูกค้า ก่อนเกิดเหตุตนได้จอดรถเพื่อให้เพื่อนลงไปซื้อเครื่องดื่ม ซึ่งตนเองคิดว่าไม่นานจึงจอดรถบนถนน จากนั้นก็มีรถจักรยานยนต์ขี่มาชนท้ายรถอย่างจัง จนได้รับบาดเจ็บอาการสาหัสดังกล่าว